รีวิวเช่าชุดเคบาย่าถ่ายรูปที่บาหลี นานๆเที่ยวทีต้องทำให้ถึงค่ะ feel เช่าชุดไทยถ่ายรูปในวัดอรุณนี่คือวัด
ที่
Ulundanu beratan นะคะ ก็เป็นวัดที่อยู่ทางโซนเหนือหน่อยของเกาะบาหลี iconic ของวัดนะคะ ก็คือวิหารกลางน้ำตรงนี้เลยค่ะ เราก็เข้าไปในวัดนะแล้วก็เดินให้สุดเลยค่ะ ก็จะเจอกับร้านเช่าชุดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ราคาเช่านะคะก็อยู่ที่ 90,000 รูเปียนะคะ ใส่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ไอก็เลือกเป็นผ้าถุงสีเหลืองนะคะ จะได้ถ่ายรูปออกมาสวยๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกชอบมากๆเลยทุกคนก็มากับเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ใส่เหมือนกันนะ เป็นสีม่วงค่ะ ก็ใครมากับเพื่อนก็ใส่เป็นแกงได้เลย และแน่นอนค่ะมุม signature แบบนี้เราก็ต้องไม่พลาดนะคะ เป็นมุมที่แนะนำว่าต้องมาเก็บให้ได้เลยนะคะสำหรับมุมวิหารกลางน้ำนะแล้วก็ไปอยู่ด้านหลังดอกไม้ตรงนี้นะคะ ก็จะได้สีที่ตัดกันด้วยค่ะ และอีกมุมนะคะ มุมประตูเนียนเนี่ยถ่ายได้เฉพาะคนที่ใส่ชุดบาหลีเท่านั้นนะคะ ทุกคนเราก็ต้องมาเก็บอยู่แล้วค่ะมาทำแคมเปญกันซะหน่อยเขาก็มีพัดแถมให้ด้วยนะคะ เป็น prop ค่ะ แล้วก็จะมีดอกไม้ติดผมให้ด้วยฟรีๆเลยนอกจากชุดเคบาย่านะคะ
และ
ก็มีชุดแบบอื่นที่อลังกว่านี้ด้วยนะคะ แต่ว่าราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนที่อยากสัมผัสวัฒนธรรมอินโดนีเซียนะคะ
ใคร
ก็แนะนำเลยค่ะ ได้ทั้งวิววัดสวยๆกลางทะเลสาบแล้วก็ได้ใส่ชุดประจำชาติด้วยค่ะ